มีใครเคยปลูกแตงแล้วโตมาลูกไม่สมบูรณ์แบบนี้ไหมเสียรูปทรงผลเหี่ยวที่เติมดินใหม่และปุ๋ยหลักเป็นประจำอยู่แล้ว
เสีย ทั้ง
ใครที่อยากให้แตงกลับมาลูกใหญ่ลูกสวยแบบนี้ ก่อนที่คุณหนึ่งจะมาบอกความลับที่คุณหนึ่งใช้ให้มองไปทางด้านขวามือมันจะมีหลายปุ่มให้กดทุกปุ่มได้เลยก่อนอื่นเราต้องตัดทรงพุ่มที่หนาแน่นให้มันโปร่งเคลียร์วัชพืชใต้ต้นให้เรียบร้อยแล้วก็เติมดินและธาตุอาหารหลักที่ครบถ้วนสิ่งที่คุณหนึ่งมาเติมเต็มให้มันครบถ้วนนั่นก็คือปุ๋ยน้ำธาตุรองเสริมนี่เองและนี่จะเป็น
อยาก ก่อน สิ่ง
booster แดงส้มซึ่งจะมีแคลเซียมโบรอนแมงกานีสทองแดงและสังกะสีเพราะว่าต้นไม้ถ้าถึงช่วงฤดูในการติดดอกออกผลอาจจะต้องการแร่ธาตุพวกนี้ที่เป็นสำคัญเพื่อช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ในการติดดอกและออกผลตัวนี้จะไปช่วยในการเปิดตาดอกได้เป็นไปได้ให้ใช้ก่อนช่วงออกดอกจะได้เป็นการสะสมอาหารไปในตัวต่อไปมันจะเปิดตาดอกออกดอกเน้นๆออกดอกเยอะๆยี่สิบซีซีทั้งสองขวดผสมในน้ำยี่สิบลิตรใช้ฉีดพ่นในช่วงเช้าฉีดบริเวณใบได้เลยสามารถฉีดในช่วงออกดอกออกผลได้ด้วยจะไปช่วยทำให้ผลมีรสชาติดีใครสนใจคุณหนึ่งจะทำพิกัดไว้ที่อยู่ตะกร้าเหลืองมุมล่าง
ต่อ ใช้